ดังน้ำยอกแหลบแหลบ
ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน
แสบแสนจะทน
ชาวชาว YouTube
โอว่ากังหันทุกวันมันพัดสะบัดวน
ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ คือช่อง YouTube
อยากจะรู้กี่คน
นางสาวล่ำดีเวียง
จะหมุนกี่หนต่อวัน
นะ ตำบล นะตำบลลานหอย
ย่างเดือนสิบสอ
อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย
งฟ้าคลองเจิงนองน้ำหลัง
นะ สำหรับในตอนนี้
อยู่ไกลกันคนละฝั่งฝั่ง
ให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านได้ติดตามรับชม
ยังร้องต่างกัน สิ้นเดือนสิบสอ
กับช่อง YouTube
งน้ำนองแห่งคลองพอคลัน
นางสาวล่ำ ดีเวียง ณบัดนี้
สิ้นความรักจากกัน
ช่อง YouTube นางสาวล่ำดีเวียง
เหมือนกังหันเปลี่ยนทางลง
ก็ เริ่มถ่ายกันแล้วครับ
แสนแสบแสบแสนเปรียบแทนชื่อคลอง
สำหรับมาตรงเพลงคลองแสนแสบ
นี่คือโลงทองของเรียม
ของหยาดนภาลัย
ควัน
ให้กับบรรดาพี่น้องเราชาวเอฟซี
เขาปากที่โจม
ทุกท่านได้ติดตามรับชม
แต่คลองยังช้ำเหลือไว้แต่น้ำขุ่นจม
กับช่อง YouTube นางสาวล่ำดีเวียงนะครับ นะก็จะเป็นภาพภูเขา
ที่จึงช้ำจึงช้ำคืนคม
สูงใหญ่นะครับพี่น้อง
คม คมเสียกว่าคลอง
ใน ในป่าทางด้านนี้
เจ้าจากที่มา
แล้วก็จะไปที่ ด้านถ้ำ
เจ้าลืมทุ่งนาฟ้ากว้างเจ้าลืมฝากคลองท้องฝั่ง
แม่ย่า นะครับ ไปที่วัดป่าถ้ำแม่ย่าสายธรรมยุทธ ให้กับพี่น้องเราชาวเอฟ
ลืมทางทุ่งทอง
ซี ทุกท่าน ได้ติดตามรับชม
จวบจนบัดนี
กับช่อง YouTube
้ มิเห็นมีน้ำเจิงนอง
นางสาวล่ำดีเวียง ให้กับพี่น้องเราชาว
ชื่อว่าแสนแสบคลอง
เอฟซีทุกท่าน ได้ติดตามรับชม
เหมือนคนมองต้องแสบแสน
ในคราวนี้ ก็จะเป็นภูเขาใหญ่ นะเป็นภูเขาล้อมรอบในบริเวณนี้ ที่ในอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยอย่างนี้ นะ นะตอนนี้ก็จะมี ภูเขาหลวง ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน ได้ติดตามรับชมกันนะ ในคราวนี้
แสนแสบแสบแสนเปรียบแม้นชื่อคลองนี่คือโลงทองของเรียมวัน เขาปากขีบจม แต่คลองยังช้ำเหลือไว้แต่น้ำขุ่นจม
นะครับตอนนี้ก็ให้กับบรรดา
ที่จึงช้ำจึงช้ำคืนคมคม
อ่าตอนนี้ป่าก็ถูกรื้อไปมากนะครับ
กลมเสียกว่าคลอง
พอโดยสีมือแมคโครนะพี่น้องนะ
เจ้าจากที่มา
โดยสีมือแมคโคร
เจ้าลืมทุ่งนาฟ้ากว้าง
เพราะว่า จะมีการถางป่ากันบ้าง
เจ้าลืมฝากคลองสองฝั่งฝั่งลืมทางทุ่งทอง
นะ นะก็จะเป็นภูเขาสูง
จวบจนบัดนี้มิเห็นมีน้ำเจิงนองชื่อว่าแส
ให้กับพี่น้องเราชาวเอฟซี ทุกท่านได้ติดตามรับชม กับช่อง YouTube นางสาวล่ำดีเวียง
นแสบคลอง เหมือนคนมองต้องแส
ให้กับพี่น้องเราชาวเอฟซี ทุกท่าน
บแส
ได้ติดตามรับชมช่อง
น
YouTube นางสาวล่ำดีเวียงนะสำหรับในวันในวันนี้ ให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ทั้งหลายได้ติดตามรับชมในครั้งนี้ เป็นช่องน้องใหม่เป็นช่องเปิดใหม่ ให้กับบรรดาพี่น้องเราชาว เอฟ ซี อ่าหรือว่าพี่น้องที่จะชม อ่าในงานฌาปนกิจศพที่สันเตี้ยก็ อยู่ในช่อง YouTube ของ อ่า YouTube นางสาวล่ำดีเวียงนะครับอยู่ในช่องเดียวกัน อ่าก็จะเป็นอดีต อดีตช่องสัปเหร่อวัดสันเตี้ยและสัปเหร่อวัดคลองตะเคียน นะครับนะเพราะนั้นก็เป็นช่องที่เป็นอดีตนะครับ อ่าช่องนั้นก็คงจะไม่มีแล้วนะพี่น้องนะอ่าช่องนั้นก็จะไม่มี ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันแต่ว่ามีภาพอยู่ในช่องเดียวกัน อ่าเพราะได้นำโหลดลงมาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าจากช่อง YouTube นางสาวล่ำดีเวียง
แอนเพลินใจ
ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน
ได้มาถิ่นป่าตาง
ได้ติดตามรับชมช่อง YouTube นางสาวล่ำดีเวียง
ช่างงามสมตามคำอ้าง
ให้กับ อ่าพี่น้องเราชาวเอฟซี
ป่าทางยังเมืองสวรรค์
อ่าและพี่น้องทุกท่านได้ติดตามรับชม
เที่ยวแดนใดบ่ชวนใจคิดผูกพัน
ช่อง YouTube นางสาวล่ำดีเวียง
ใครเห็นเป็นบุญโดยมัน
ให้กับพี่น้องเราชาวเอฟซี ทุกท่านได้ติดตามรับชมกัน
อาจารย์สถาน
อ่าสำหรับในช่วงนี้
ทั่วดิน
ก็ขอ ให้กับ
ดิน
บรรดาพ่อแม่พี่น้องเราชาวท่านผู้ชม
ถิ่นที่มีน้ำมีปลา
ทุกท่านได้ติดตามรับชมช่อง YouTube
สมบูรณ์ล้นธัญญาไรนาล้วนชวน
นางสาวล่ำดีเวียง ให้กับวันนี้ ถ้าหลังจากจบสี่แยกนี้แล้วก็
ทำกิน
เราจะเอาคลิปสั้นๆ ให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
อบอุ่นทำบุญ
ทุกท่านได้ติดตามรับชมช่อง YouTube
ของชวนมีศีลอาจินแผ่นดินของความ
นางสาวล่ำ ดีเวียง นะครับ จากพ่อแม่พี่น้อง
ชื่นบาน
อ่า แล้วก็ พี่น้องเราชาวเอฟ
ดูสดใส
ซี ทุกท่าน ได้ติดตามรับชมช่อง YouTube นางสาวล่ำดีเวียง
ทั่วไปไร้ความรำคาญ ป่าตังเหมือนวิมานบ้านคน
นะฮะ อ่าก็มารีวิว อ่าแถว
มั่ง
อ่าทางย่านด้านย่านนี้ ให้กับ เอฟ ซีให้กับเอฟ
เสียงเล่าลือว่าคือแคว้นถิ่นคนงาม
ซี ทุกท่าน ได้ติดตามรับชมช่อง YouTube นางสาวล่ำดีเวียง
ช่างชวนนิยมทุกยามป่าตาลสาวงามสดส
นะคะ บรรดาท่าน พ่อแม่พี่น้อง อ่าที่เคารพรักทุกท่านเดี๋ยวก็จะมีขากลับนะครับ
ี ได้มาเห็น
อ่าจะ
ดังเป็นกุศลโชคดี
ให้กับบรรดาพี่น้อง ขากลับก็คงจะออกสายนู้นนะพี่น้องนะ
นางฟ้าลอยดินนี้
นะคงจะออกสายนู้น
เย็นดีกว่าสาวแดนใด ตะลึงมองเนตรจ้องดังสองดาวดวง
ตอนนี้ผมก็จะพูดกันเป็นระยะระยะตอนนี้ก็เจ็บคอแย่แล้ว
พักพิงชาวกรุงตรึงสวงดังดวงพระจันทร์อำไพ
นี่ก็จะเป็นทางด้านตีนเขานะพี่น้องนะ
นวลปรางเปล่งปลั่งดังเนื้อนวลใหญ่
ตอนนี้ก็ต้องจับให้ต้องจับหิ้วนะครับเพราะว่า
นักบินยามบินบินชัยจะชมทันใด
อ่าถ้าจะจับทางขาเลยมาเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็โทรศัพท์ก็ร่วงลงมา
เอ
อ่า
นวลสมรได้พรทิพย์ใดเลิศเลยเสกนวลสมชวนเชย
ให้กับบรรดาพี่น้องเราชาว เอฟ ซี ทุกท่านได้ติดตามรับชม
เอ่ยคำ
ช่อง YouTube นางสาวล่ำดีเวียงนะครับ
เก
อ่าสำหรับช่องนี้
ินเที่ยวเพลินไม่อยากจากไกล
ก็ขอให้ บรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน
ต้องมนสายตาตึงใจ
ได้ติดตามรับชมช่อง YouTube นางสาวล่ำดีเวียงนะครับ
จ ไกลแล้วคงต้องโต
บ้านนี้สวยนะพี่น้องนะ
กลิ่นทองกวา
อ่าก็จะเป็นสวนมะนาวนะพี่น้องนะ
วดอกขาวบานสวยน่าชม
สวนมะนาวสวนส้มต่างๆนะ
คงฝังใจจำเหลือกบ
อ่าแล้วหลังจากจบจากแยกนี้แล้วก็
ปกคลุมเหน็บหนาวเต็มที
คลิปนี้
อาวรณ์สุกรวอนฟังของ
ก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน ตอนที่ไปถ้ำแม่ย่านะก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับพี่น้องนะ
ฉันจนจะมีน้ำเพียงใจสุดลองนักไทย
หลังจากถึงหน้าหน้าถ้ำแล้วก็ เราก็จะ ปิดเพลง
ใจด
นะปิดเพลงแล้วก็
ี อะไร สุดไฟใจไม้ไมตรีฉันคงปล่อยฟ้าปราณีช่วยชีวิตฉันชื่นชู มีบ้างไหม
นะ
ผู้ใดถึงใจเอ็น
นะเกรงว่าฝนก็จะตกลงมานะพี่น้องนะเพราะว่าเราจะต้องรีบกลับ
ช่วยชวนฉันคิด
นะ เพราะว่า
ความ
ภูเขานั่นดูดดูดฝนนะครับพี่น้องนะ นะบ้านเรานี่ยังไม่ค่อยจะมีสักเม็ดเท่าไหร่นะครับ นะตกขึ้นมานะงานเข้าเลยพี่น้องนะนะ อ่าตอนนี้ก็จะ แล้วสำหรับหลังจากเลี้ยวเสร็จแล้วก็เราจะเริ่มคลิปใหม่ตรงนี้นี่ นะก็ซึ่งเป็นเป็นคลิปที่ห้านะครับพี่น้องนะเป็นคลิปที่ห้า นะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับมีทั้งหมดสิบคลิปเต็มอิ่มนะครับ โดยช่อง YouTube นะอ่านางสาวล่ำดีเวียงนะครับ ให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง YouTube นะนางสาวล่ำดีเวียงนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ